โอ้โหดำปีเลยชิบหายแล้ว โอ้โห ก็สวัสดีนะครับวันนี้เราจะมา ล้างเจ้าตัว Moka pot กันนะครับล้างซีลล้างตัวกรองต่างๆนะครับเพราะว่าเวลาใช้งานไปนานๆนะครับ มันจะเลอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าลืมนะครับต้อง อถอดล้างให้บ่อยๆนะครับเพื่ออความสะอาดนะครับของคนดื่มแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูกันเลยและตอนนี้นะครับก็เราก็จะมาถอดนะครับมาดูกันนะครับตอนนี้ผมใช้งานไปประมาณเดือนนึงแล้วนะครับ ก็ Moka pot แน่นอนนะครับมันก็จะมีสามส่วนเนาะก็ส่วนแรกก็คือตัวหม้อต้มนะครับสองตัวกรองนะครับสามตัวกรองนี่อีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้เนี่ยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตยางของผมมันเหลืองหมดแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ไปสักเดือนนะครับ ก็ควรจะเช็คก่อนว่ายางมันตายหรือยังครับแล้วก็เช็คภายในทำความสะอาดภายในด้วยเดี๋ยวเรามาถอดดูกันเลยว่ามันจะเลอะแค่ไหนนะครับสำคัญนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับต้องใส่ใจกับมันด้วยนะครับดูนะครับสังเกตว่าถ้าเราหมุนมันหมุนได้มันขยับได้นะแต่ว่าบางทีมันแกะออกยากนะครับเราอาจจะต้องใช้มีดแงะนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับก็จะออกแล้วเห็นไหม นะครับก็จะมีซีล ที่เป็นยางกันความร้อนนะครับนี่ครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไอตัวสำคัญคือตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยเห็นเห็นไหมฮะว่ามันจะเลอะมากเลยดูเจ้าตัวนี้นะครับจะเห็นว่าดำปีเลยเห็นไหมขอบดำหมดเลยนะครับ ตัวนี้ผมถอดออกมานะครับแล้วดูซีลยางมันนะครับ ดำปีเลยเพราะว่าสภาพใช้งานมันมากกว่า มันมากกว่าไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้ตัวหัวหัวแบบนี้นะครับตอนนี้เป็นแบบหัวธรรมดานี่เองนะครับเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นมันใช้งานมากกว่านะครับสังเกตมันดำหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเนี่ยสำคัญนะครับตอนนี้ผมถอดออกมาแล้วยังล้างไม่ออกเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาล้างนะครับวิธีการล้างก็คงไม่มีอะไรหาแปรงแข็งๆหน่อยนะครับเนี่ยล้างภายในมันแล้วก็ล้างเจ้า ตัวกรองที่มันสกปรกอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวโฟกัสหน่อยอ่าเนี่ยครับสกปรกพวกนี้เราล้างให้หมดเลยนะครับซีลยางนะครับเช็คดูนะครับถ้าเอามือกดแล้วมันมือกดแล้วมันแข็งแล้วนะครับต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเราใช้ความรู้สึกนี่แหละนะฮะผมผมคิดว่า เดี๋ยวจะมีคนถามว่าเออเราจะรู้ได้ยังไงมันใช้ได้อยู่ก็ไม่เป็นไรครับเราลองต้มไปก่อนนะถ้าต้มแล้วมันรั่วมันรั่วแปลว่าซีลยางมันใช้ไม่ได้นะครับก็แค่นั้นเองนะครับตอนนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะใช้ได้แล้วเริ่มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นซีลยางอย่าลืมนะตัวนี้ต้องนิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวเราถอดเสร็จล้างเสร็จเราก็จะเอาไปตากนะครับอย่าลืมนะครับโอเคโอเคทีนี้เราก็จะเอาแปรงยาสีแปรงสีฟันเนี่ยครับ นะครับผมจะใช้แปรงสีฟันในการขัดนะครับแต่ว่าผมลองขัดดูนะครับก่อนจะทำวิดีโอเนี่ยมันขัดไม่ออกเพราะว่าตัวนี้มันนานไปนะครับวิธีขัดก็ขัดไปเนี่ยครับวันนี้แค่มาบอกวิธีขัดนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมทำวิดีโอเนี่ยเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเราอย่าทิ้งนานนะครับทิ้งนานอย่าเหมือนไอ้ตัวนี้นะครับส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ย แต่ตัวนี้นะครับเห็นว่ามันสะอาดมากเลยเพราะว่าผมทำความสะอาดไม่ถึงเดือนเลยผมถอดมาทำความสะอาดแล้วทีนี้มันก็ไม่ดำนะเห็นไหม แต่ไอตัวนี้ดำมีปัญหาเลยตอนเนี้ยแก้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวว่าจะซื้อแปรงที่เป็นทองเหลืองอะไรมาขัดนะครับวิธีการขัดเราก็ขัดแบบนี้ครับเนี่ยครับ แล้วก็ตัว เนี่ยจะอุ้ยโทษ ดูนี่นะครับจะสังเกตว่าขอบมันเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมเนี่ยครับ เราต้องขัดให้หมดเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับด้านหน้านี่ก็เหลืองนะครับเราต้องขัดให้หมด นะครับเนี่ยครับขอบนี่ก็เลอะเห็นนะ เนี่ยเดี๋ยวโฟกัสให้ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับมันเหลืองหมดเลยเห็นไหมขอบเลยนี่อะไรเนี่ยครับ เห็นว่าขอบมันเหลืองเห็นไหมพวกนี้ต้องทำความสะอาดนะครับมีความสำคัญนะครับบางคน ใช้นานๆแล้วลืมนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับเพราะว่าเพื่อ สุขภาพที่ดีแล้วก็ ลูกค้าเขาจะได้ดื่มของดีๆนะครับไม่ว่าจะทำขายหรือทำดื่มเองผมว่าเราต้องทำความสะอาดมันนะครับเนี่ยครับ โอเคนะครับก็วันนี้นะครับผมมาทำวิดีโอก็เพื่อให้ทุกคนได้ได้ตระหนักนะครับว่า เราอย่าต้มขายอย่างเดียวนะครับเราควรจะทำความสะอาดเขาด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องสำคัญเนี่ยเรื่องความสะอาดเนี่ยต้องมาก่อนนะครับในการขายขายนะครับเพราะว่าเราทำขายเนาะหรือเราจะทำกินเองก็แล้วแต่นะครับอย่างตัวเนี้ยตอนเนี้ยผมยังไม่ทำต้มขายเลยเพราะมันเลอะนะครับเดี๋ยวผมต้องเอา แปรงหาแปรงเหล็กหรือลวดเหล็กอะไรเนี่ยมาขัดมันให้ได้ก่อนนะครับโอเควันนี้วิดีโอก็แค่จะมาบอกทุกๆคนนะครับว่าเวลาต้มด้วย Moka pot นะครับอย่าลืมทำความสะอาดพวกซีลพวกฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ถอดออกมาล้างแบบนี้แยกชิ้นมาเลยนะครับเนี่ยครับ เราก็แยกชิ้นออกมาแบบนี้เนาะแล้วก็มาขัดเอาละครับแล้วตอนนี้เราก็เอามาตากแดดนะครับหลังจากที่เราถอดแล้วล้างแล้วนะครับ เราก็เอามาตากแดดจะสังเกตว่าเนี่ยตัวเนี้ย มันเหลืองหมดเลยเห็นไหมมันล้างไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมก็จะหาวิธีขัดให้มันสะอาดกว่านี้นะครับเนี่ยครับตัวนี้โอเคอยู่นะครับตัวนี้เพราะว่าเดือนที่แล้วเพิ่งขัดไปเดือนนี้มันเลยไม่มีปัญหาแต่ตัวเนี้ย ผมลืมไปเลยว่า แม่มันไม่ได้ล้างเพิ่งนึกออกก็เลยมาทำวิดีโอเนี่ยนะครับโอเคก็นี่เป็นขั้นตอนคร่าวๆนะครับเมื่อกี้เราก็ขัดถูแต่อันนี้มันไม่ออกเดี๋ยวผมต้องหาวิธีเอาแปรงอะไรมาขัดสักอย่างนะครับเพื่อให้มันออกนะครับ คนกินจะได้ปลอดภัยนะครับโอเคเรื่องนี้สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ